สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะก็คือ เพิ่งมาทำนะคะว่า Valor Pass 30 จะมีอะไรก็ คร่าวๆก็ตามในรูปนี้เลยนะคะทุกคนก็คืออาจจะมาช้านิดหน่อยนะคะ พอดีติดเรียนติดสอบอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็คือช่วงนี้กิจกรรม RV เยอะด้วยแหละนะคะ อ่ะ มาดูนะคะว่า Valor Pass 30 เป็นฮาโลวีนนะคะว่า Ghost Land ว่าจะมีอะไรกัน อันที่หนึ่งนะคะจะเป็น skin ใหม่ถาวรของตัวอิชานะคะ เป็นตัวนี้เลยนะทุกคน คือเราอะทำคลิป spoil Valor Pass ไปแล้วนะคะ ก็สามารถไปดูได้ในช่องเลยนะคะ เลื่อนหาประมาณ 2-3 คลิปก็เจอแล้วนะคะ ต่อไปเลเวล10 นะคะจะเป็น เอฟเฟกต์พิเศษนะคะ เลเวล15 จะเป็นเอฟเฟกต์ skin เลเวล20 ก็จะเป็น skin ถาวรของตัวโอเมนตัวนี้เลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นถือกีตาร์อะไรประมาณนี้ 25 เลเวล25 นะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบ skin นะคะของโอเมน ต่อไปเลเวล30 นะคะ เลือก skin ถาวร 1 จาก 4 นะคะ สังเกตนะคะดูตามในรูปเลยนะคะ ก็จะมีตัว Direct นะคะ แล้วก็เอมิลี่นะคะ ทอน แล้วก็ เรกต้านะคะทุกคน นี่ก็จะมี skin ตามนี้เลยนะคะ 4 ตัว ต่อไปมาที่เลเวล 40 นะคะ ก็จะเป็นเลือกรับฮีโร่ถาวรจะมีนะคะ โอเมน แพน แล้วก็อิชา แล้วก็เออร์เรอร์นะคะ ตัว เออร์เรอร์ของเรานั่นเอง ต่อไปเลเวล 50 นะคะ น่าจะเป็น skin ถาวรนะคะ จะมีอลิส อเลสเตอร์ แล้วก็เรียวมานะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นระดับ rare ขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคน เลเวลที่ 55 นะคะ จะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษแล้วก็ นะคะเลเวล 60 นะคะ ก็จะเป็น skin ใหม่ถาวรแวมไพร์นะคะ เป็นนี่เลยหล่อมากนะคะ ตัวแพนของเรา ต่อไปเลเวล 65 อิโมจิถาวร นี่นะคะ 65 กับ 70 อิโมจิถาวร โอ้ น่ารักมากทุกคน โอ้ น่ารักอะ เลเวล 90 นะคะ ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ก็จะมี ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็ดูจากตรงนี้ได้นะคะ เลเวล 10 15 55 เอฟเฟกต์ประมาณนี้เลย ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่า ใครขวัญใจ ตัวไหนก็ใครขวัญใจ main หลักๆ มีก็น่าจะซื้อกันนะคะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดือนประมาณเดือนกันยาแล้วก็ตุลานะคะ เดือนตุลาจะเป็นแบบฮาโลวีนอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน เขาก็เลยมีอะไรมา Valor Pass 30 นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะใครชอบก็ช่วยกันฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ